ถ่ายรูปเหรอ
ถ่ายวิดีโอ
ดอกเบ้อเร่อเท่อเลย เห็นเขาทำไอ้นั่นน่ะไอ้อะไรนะ ปกติเขาใช้เห็ดแชมปิญองใช่ไหมไอ้ซอสเห็ดอะ
เออ ใช่
แต่ใช้ซอสไอ้เนี่ย สองดอกนี่ ดอกเบ้อเร่อเบ้อร่าเลย ไปแล้วไปสวรรค์แล้วนี่ เนี่ย ไปหาพระอินทร์แล้ว ใหญ่แตะใหญ่ว่า เห็ดขาลาย งามมากเลยเห็ดขาลายเจ้า นี่ นี่สมบ ขางามแตะงามว่า นี่ โอ้ ขาหัก นี่ ขาลายขาลาย เห็ดผึ้งขาลาย ตะมุตะมิ พี่มหาแตรดำเนี่ยแตรดำแตรดำ
เฮ้ย ตุ๊กเอาถุงตุ๊กเอาถุงมาไม่ใช่เหรอ
อู้ เอามาเอาแยกใส่ถุงดีกว่า
แยกใส่ไปเลยใช่
เวลาไอ้นั่นทำกินจะได้ง่าย
มันก็ได้ง่ายโหดูดอกนี่โคตรใหญ่เลย้ดู
อู ดอกเบลอเบล่าเลย
เฮ้ยวันรุ่นนั้นเราก็มาทำไมไม่ถึงที่นี่วะ
นี่
โอ้โห
เนี่ยดอกแตดำเนี่ย เห็ดแตดำเนี่ย
เบลอเลย
อร่อย เนี่ยโอ้ย
โห
เนี่ยโอ้
ใหญ่มากเลย
โอ
เอาแต่ดอกเล็กๆพอ้ตุ๊ก
นุ่น
โหมันเยอะ
โอ้ my god เห็ดแตดำสู นี่โอ้ นี่ นี่นี่นู่น นู่นก็มี โอ้ นี่ช่างว่าเนาะ ตัดอย่างนี้เลย นี่ เหมาะขนาดนี้สูนี่
ดูวะ
ล้ำ
เหมือนดอกไม้เลย
เหมือนดอกไม้เนี่ยหอมตัว แซ่บ
พอยัง
มีความสุขจังเลย เนี่ย เนี่ยงาม งามงาม งามแท้ละ นี่ ตัดขา มีความสุขขนาดเลย ตัด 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 นี่ งามเนาะ กลับบ้านจ้า หนึ่งถุงกับอีกหนึ่งตะกร้า พอแล้ว